สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปั้มแชร์โอ TikTok นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า M นะครับขีด S นะครับ ก็จะเจอนะครับเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นเว็บผู้ให้บริการปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ได้ทุกระบบโซเชียลนะครับ แล้วก็มีบริการอื่นอีกมากมายเลยนะครับ ให้ทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ หรือสามารถคลิกได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ หากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถสมัครผ่านทางช่องทาง Gmail ได้เลยนะครับ เมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วก็ให้เราย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ใครที่สมัครเป็น Gmail ก็ลงชื่อเข้าใช้ผ่านทางด้านล่างนะครับ พอเข้ามาในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีประกาศกลางจอแบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆคอยสังเกตด้วยนะครับ เพราะบางครั้งก็จะเป็นประกาศสำคัญของทางเว็บไซต์นะ บางครั้งก็จะเป็นประกาศการลดราคาของบางบริบางบริการด้วยนะครับ หากใครไม่อ่านนะครับ ก็อาจจะพลาดโอกาสไปได้นะครับ ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์ที่มีไว้ให้นะครับที่ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางรายการนะครับ สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้เป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับที่ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ หลังจากสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกถึง ห้า ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูแพลตฟอร์มด้านบนนี้เป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะครับที่อยู่ด้านบนนี้นะครับทีนี้มาดูวิธีการเพิ่มยอดมาแชร์คลิปวิดีโอกันบ้างนะครับ ให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ก็เลือกเป็นบริการแนะนำได้เลยนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงมานะครับ จะเจอนะครับแชร์คลิปวิดีโอนะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดที่ทางเว็บไซต์มีไว้ให้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่อ่า TikTok ของเรานะครับเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับทำการคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นทำการคัดลอกลิงก์นะครับ มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ เมื่อทำการใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่สิบนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่หนึ่งร้อยแชร์แล้วกันนะครับ ก็แค่สิบ แค่หนึ่งบาทเองนะครับ ก็ถูกมากนะครับทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะก็แสดงว่าสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ เผื่อเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้นะครับ แอดมินก็จะทำการตรวจสอบให้เรานะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขให้นะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ครับก็สะดวกมากๆนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับหากเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการจะย้อนดูย้อนหลังนะครับทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ ก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ได้เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้นี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าอัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไปก็จะ แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝากติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถ ฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ทีนี้มาดูกันบ้างนะครับ ยอดแชร์เราขึ้นยังนะครับ ให้เราทำการกด refresh นะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไวมากๆเลยนะครับ จะปั๊มไปหนึ่งร้อยได้มาหนึ่งร้อยหกนะครับ ก็ มีแถมให้เราด้วยนะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ จะเพิ่มยอดแชร์คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครแล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ